ทักษิณละสมิงมสังกานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ข้างขึ้นสัพพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปีก็ดีเข้ามาก็ร้ายออกไปเมื่อน้ำดับไฟเสนียดจังไรริวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ ละสมิงมาวนจักุนังปัจจิมละสมิงมาทำเมตังปัจจิมละสมิงมาสังฆานังทุกโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ข้างขึ้นสัพพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปีก็ดีเข้ามาก็ร้ายออกไปเมื่อน้ำดับไฟเสนียดจังไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ พระสมิงมาวนจักุนังพายัพพระสมิงมาทำเมตังพายัพพระสมิงมาสังฆานังทุกโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ข้างขึ้นสัพพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปีก็ดีเข้ามาก็ร้ายออกไปเมื่อน้ำดับไฟเสนียดจังไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ พระพุทธคุณังอุดรละสมิงมาทำเมตังอุดรละสมิงมาสังฆานังทุกโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ข้างขึ้นสัพพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปีก็ดีเข้ามาก็ร้ายออกไปเมื่อน้ำดับไฟเสนียดจังไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ ละสมิงมาวนจักุนังอิสาละสมิงมาทำเมตังอิสาละสมิงมาสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางแรมเคราะห์วันเดือนปีก็ดีเข้ามาก็ร้ายออกไปเมื่อน้ำดับไฟเสนียดจังไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ พระพุทธคุณังปัทวีรสมิงมาทำเมตังปัทวีรสมิงมาสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวัน